วันนี้เราจะไปติดตามปฏิบัติการล้มชูวิทย์ อะไรคือปฏิบัติการที่ว่านั้นแล้วทำไมคุณชูวิทย์ถึงมีความมั่นใจว่าตอนนี้มีความพยายามที่จะลงขันจองกฐินเพื่อโค่นล้มชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ให้ได้รวมไปถึงอีกหนึ่งข้อครหาของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยณขณะนี้นะครับว่าวงการทนายความชื่อดังนอกเหนือจากพฤติกรรมอันน่าสงสัยว่าหิวแสงแล้วเนี่ยนะครับยังจะหิวเงินเพิ่มเติมอีกหรือไม่ถึงขนาดที่มีคุณผู้หญิงคนหนึ่งนะครับตัดสินใจแฉออกมาใน TikTok นะครับว่ามีทนายความคนหนึ่งไปอ้างว่าตัวเองนั้นมีสื่ออยู่ในมือแล้วก็รู้จักกับนักข่าวพิธีกรรายการชื่อดังหลายคน เรียกเก็บเงินลูกค้าหรือว่าลูกความเนี่ยนะครับเป็นเงินสูงถึงกว่า 300,000 บาทชักไปกันใหญ่หรือเปล่าครับไล่ตั้งแต่กรณีของค่าแถลงข่าวหรือจะเรียกว่าค่าเสี่ยงภัยต่อเนื่องมาจนถึงค่าที่บอกว่าเดี๋ยวจะพาไปออกรายการชื่อดังล่าสุดแอบอ้างว่ามีสื่ออยู่ในมือไปแอบอ้างกันแบบนั้นจริงๆหรือไม่เดี๋ยววันนี้ได้ติดตามกันอย่างแน่นอนว่าใครพูดความจริงและใครพูดโกหกนะครับและอีกคนหนึ่งที่มาตามนัดชื่อว่าทนายอั๋น เมื่อวานนี้เรานำเสนอกำหนดการของเขาไปแล้วที่บอกว่าจะบุกกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI นะครับเพื่อให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินแล้วก็ที่มาของรายได้จำนวนมหาศาลของทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้มคือเมื่อไปดูผลประกอบการรายได้ค่าใช้จ่ายหรือว่ากำไรเนี่ยนะครับมันไม่สอดคล้องกับความหรูหราอู้ฟู่อู้ฟ้าของการใช้ชีวิตของทนายตั้มนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวได้ติดตามกันทั้งหมดทั้งมวลอย่างแน่นอนแต่ก่อนอื่นผมพาคุณผู้ชมไปรับทราบข่าวด่วนกันก่อนนะครับเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาศาลเพิ่งมีคำสั่งนะครับยกคำร้องของพรรคภูมิใจไทยพรรคภูมิใจไทยก็พยายามที่จะถ้าใช้เป็นภาษาชาวบ้านเนี่ยก็คือปิดปากคุณชูวิทย์นะครับคือมองว่าการที่คุณชูวิทย์เนี่ยออกมาพูดถึงนโยบายกัญชาเสรีของพรรคมันทำให้การเลือกตั้งสสที่กำลังจะมาถึงของพรรคภูมิใจไทยได้รับความเสียหายศาลมองว่ามันเป็นสิทธิและก็เสรีภาพนะครับของประชาชนที่ได้รับการคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นการที่ชูวิทย์จะพูดถึงข้อดีข้อเสียของนโยบายกัญชาเสรีประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินนะครับวันนี้มีความคืบหน้าออกมาจากศาลแพ่งถนนรัชดาภิเษกนะครับซึ่งมีรายงานว่าพรรคภูมิใจได้มอบหมายตัวแทนซึ่งเป็นผู้รับมอบอำนาจจากพรรคเดินทางไปยื่นฟ้องนายชูวิทย์ในความผิดฐานละเมิดต่อศาลแพ่ง กรณีที่นายชูวิทย์ไปแถลงข่าวเกี่ยวกับประเด็นกัญชาส่งผลต่อการสมัครรับเลือกตั้งของสสพรรคภูมิใจไทยโดยยื่นคำร้องขอให้ศาลไต่สวนฉุกเฉินคุ้มครองชั่วคราวและก็มีคำสั่งห้ามไม่ให้นายชูวิทย์พูดเรื่องกัญชาจนกว่าจะมีคำพิพากษา หรือว่าคำสั่งเป็นอย่างอื่นนะครับโดยปรากฏนะครับว่าศาลเนี่ยให้เหตุผลเอาไว้ว่าคำร้องของพรรคภูมิใจไทยนั้นมีลักษณะห้ามมิให้จำเลยกล่าวหรือว่าไขข่าวถึงเรื่องกัญชาอันเป็นการจำกัดสิทธิเสรีภาพของบุคคลในการแสดงความคิดเห็นการพูดการเขียนการพิมพ์การโฆษณาและการสื่อความหมายโดยวิธีอื่นอันลักษณะเป็นการทั่วไปต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพ.ศ. 2560 ในมาตรา 34 มิใช่เป็นการห้ามเจาะจงเฉพาะการกระทำที่โจทก์ฟ้องร้องกรณีนี้จึงยังไม่มีเหตุฉุกเฉินให้ยกคำร้องนะครับถ้าพูดเป็นภาษาบ้านๆก็คือว่า คุณชูวิทย์สามารถพูดเรื่องของกัญชาในลักษณะนี้ได้ต่อไปนะครับนี่เป็นคำสั่งด่วนนะครับที่ออกมาจากศาลแพ่งเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมครับ